คอนเซปต์ในการตัดต่อคืออะไร อันดับแรก ต้องมีคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์ต้องไว้ใจได้ ต้องมีการ์ดจอที่ support
อย่างโน้ตบุ๊ก Acer ConceptD นะครับที่ทำให้การทำงานเนี่ย smooth ราบลื่นนะครับ
แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์ในการตัดต่อเนี่ยมันก็คือการเล่าเรื่องครับ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะเล่าเรื่องเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องมีคนฟังครับ และคุณต้องเข้าใจว่าคนฟังของคุณเนี่ยคือใคร ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่าง 3 คลิปที่ผมทำมาเนี่ย ผมวิเคราะห์มาว่าคนฟังของผมอ่ะคือคนที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ในระดับคุณภาพสูงแบบนี้ การที่คุณจะไป search หาสเปคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยากละ เขาสามารถทำกันได้ทุกคนเลยครับ ผมก็เลยเลือกวิเคราะห์ต่อไปว่าแล้วเขาต้องการจะฟังอะไร ผมคิดว่าเขาอยากจะได้ความมั่นใจ อยากจะเห็นว่าคอมเนี่ยเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะใช้ได้ไหม ดังนั้นทั้ง3 episode อ่ะผมเลยเล่าเรื่องด้วยการเอา
โน้ตบุ๊ก Acer ConceptD นะ
ไปทำงานจริงๆ นั่นแหละครับคือการที่ผมวิเคราะห์ว่าคนฟังผมอยากจะฟังอะไร โอเคครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ
โน้ตบุ๊ก Acer ConceptD นะครับ
แล้วก็ขอบคุณบริษัท Advice นะครับที่มอบโอกาสให้ผมได้แชร์ความคิดเห็นแชร์ความรู้สึกนะครับ และผมไม่ลืมครับ ผมจะลาคลิปนี้ไปด้วย คลิป DJ T-Rex ซึ่งเป็นลูกสาวผมเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ผมนำคอมเครื่องนี้ไปทำเพลง แล้วก็ตัดต่อ MV นี้ออกมานะครับ ลองไปชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันมีเสียงอยู่นะ ขอถ่ายหน่อยนะพี่นะ ไม่เห็นหน้าพี่
ก็แพ้ดิจ้า ก็แพ้ดิจ้า
คุยหน่อยคุยกับป้าหน่อย
ก็แพ้ดิจ้า